แล้วเราก็จะให้คุณแบมนะคะ อธิบายให้คุณแบมเนี่ยบอกว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ Auckland นะคะ เพราะว่าสำหรับแบบว่ามีหลายหลายคนถามมาว่าแบบเออเนี่ยแบบว่าแต่ละเมืองมันแตกต่างกันยังไง ซึ่งแบมอ่ะ
มึงไม่ให้กูคิดคำตอบเลย อยู่ดีๆมึงก็จะถามกูแบบ
The next station is Manurewa. Puhinui Station is temporarily closed for redevelopment.
Uh, is a doctor in history and uh, theology. You have fun in the museum. Oh, I, I know I will. You will.
เจอเพื่อนแล้ว ยินดีต้อนรับสู่คลิปที่ปวดหัวที่สุดของช่อง ห้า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  แต่คลิปนี้มีสาระนะเอออย่าพลาดนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะตอนนี้เราก็เจอเพื่อนแล้ว
มึงเริ่มโดยที่ไม่บอกกูหรือว่าอะไรทั้งสิ้น
อันนี้อันนี้คือ vlog นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับแบมนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนของเราสมัยมัธยม แต่จริงๆตอนนี้ก็อยู่มัธยมอยู่แต่ว่ารู้สึกแก่มากเลย แบมคะแบมพูดอะไรหน่อยสิคะ แบบนานๆเจอเพื่อนที นี่เป็นครั้งที่สองของสองปีอ่ะเดือนนี้เดือนนี้ นี้เรากำลังไปร้านอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ Okay, we walk out. Wow, so pretty.
내리는 꽃가루에 눈이 따끔해.
ยาวจะชอบ
อยากไปช็อปในคอตอนออ
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ ไปซื้อของซื้อ
ดีละได้ลิปมา
เกลียดเสียงมันหรอ
อันนี้เหลืออันสุดท้ายแล้วอะ
แต่สุดท้ายสุดท้ายแฟนหล่อไง
แต่ไม่มีแฟน
ทุกคนคือเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อกี้ว่า <laughs> มันน่าอายมากเลยอะคือคนขายหล่อไปหน่อยก็เลยเลิ่กลั่กนิดนึง ใช่ไหมเขาหน้าเหมือนเต้าหู้อะหน้ายักษ์ เฮ้ย อะไร
แล้วก็ไปทำตัวน่าอายต่อเขา
เออทำตัวน่าอาย ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปกิน bubble tea ซึ่งไม่น่าจะเหลือเงินสำหรับการกินแล้ว ไม่น่าจะเหลือเงินสำหรับการกินแล้ว เพราะว่าใช้ไปหมดแล้ว อ้าวไม่มีใครอยู่
วันนี้เตรียมเงินมาเท่าไหร่
วันนี้เตรียมเงินมาไม่ได้เตรียมเลยค่ะ ก็คือพ่อแม่โอนมาให้ แต่ no budget <laughs> เราต้องกราบขอบขอโทษคุณแม่และคุณพ่อตรงนี้เลย
No budget
เพราะว่าใช้เงินไปเยอะมาก Bubble tea อืม so cute Vlog นี้นะคะ เป็น vlog ที่ไม่ได้มีการคิดขึ้นมาเลยว่าจะทำแต่ว่า
แล้วก็ไม่ได้บอกกูด้วย
ใช่ เป็น vlog ที่แบบเกิดขึ้นมาโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจ
แต่กล้องมึงสวยนะ
อืม ใช่ไหมใช่ไหม
แต่มึงอะไม่สวยแต่มึงอะไม่สวย
We got this already.
All the same.
Like a triple. <laughs> ทุกคนคืองงมากอยู่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เรือกันนะคะ ซึ่งแบบว่าเราไม่ได้คิดเลยว่าวันนี้เราจะมาขึ้นเรือกัน
แต่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่
ใช่
เพราะว่าก็ไม่เคยขึ้นเหมือนกัน
ถูกต้อง
อยู่ที่นี่มาสองปียังไม่เคยขึ้นเลย
เนี่ยเนี่ยดูดูนะ คนอยู่ Auckland มาสองปีไม่เคยขึ้นเรือ ส่วนเรานะคะ วันนี้ก็คือมา Auckland จริงๆไม่ใช่ครั้งแรกเป็นครั้งที่สองแต่ว่าก็ได้ขึ้นเรือแล้ว แต่แต่ว่าเราจะเออจะอ้วกว่ะ <laughs> เมาเรือว่ะ
เธออย่าอ้วกใส่กูนะ
ถ่ายถ่าย
สวัสดีค่ะ ALICEinfeb
ถ่ายรอบๆให้หน่อย เอ้ยบอกให้ถ่าย footage รอบๆไงเล่า
อยู่ดีๆเมื่อกี้มันบอกว่ามึงเมื่อกี้น้องๆทางบ้านอยากถามว่ามาอยู่
อยู่
Auckland ดียังไง
อ่ะพี่แบมพี่แบม
แล้วมึงไม่ให้กูคิดคำตอบเลย
ขอโทษขอโทษคุณแบมมาอยู่ Auckland นะคะสองปีแล้วนะทุกคนมันดียังไงคุณชอบยังไงอ่ะคุณเล่ามา
ไม่ได้ชอบนะมันน่าเบื่อ
อ่ะทำไมถึงน่าเบื่อ
ก็มันก็อะไรเดิมๆอ่ะ
อ่ะเดิมๆยังไง C C C
เดิมๆยังไง ก็เวลาไปเที่ยวอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไม่ได้มีแบบให้เลือกไปเที่ยวเยอะ แล้วก็ของที่นี่ก็แพง
ต้องบอกก่อนว่าของ Auckland แพงกว่าที่แฮมิลตันที่นี่อยู่นะ
ใช่แต่มันของทุกอย่างมันคือแพงคืออันนี้ก็คือต้องยอมรับ
อ่ะแล้วคุณพูดถึงสภาพบ้านเมืองเขาหน่อยเป็นยังไง
เหมือนกรุงเทพบ้านเรา ถ้าแบบชอบแบบเมืองเมืองไม่ได้แบบธรรมชาติมาก เป็นตึกเหมือนกรุงเทพเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เหมาะกับที่นี่
อ่ะใช่
แต่ถ้าชอบแบบธรรมชาติแบบจ๋าๆเลยก็คือไม่เหมาะ
อ่ะ อ่ะ ฟังไว้นะคะทุกคน <laughs> The dog so cute. They're so good, everyone. This side is the like opposite side of the Auckland city. Still in Auckland.
It's just insanely pretty.
Oh. มันสวยมากเลย คุณแบมคะ โอ้โหยิ่งกับนางเอกเลยค่ะ
Something in your eyes tell me who I am.
อือหือลมแรงมากก็คือเดี๋ยวเราจะมาถามคำถามกับแบมกันนะคะสำหรับคนที่สงสัยว่า Auckland เนี่ยเป็นยังไงนะ เพราะแบมเนี่ยอยู่ Auckland มาสองปีแล้ว ซึ่งนางไม่รู้อะไรเลย
Yes
โอเคค่ะ แล้วก็จะมาถามแบม อ่ะไหนบอกซิว่าการศึกษาที่แบบที่นี่มันเป็นยังไง เปรียบเทียบกับที่ไทยคุณชอบไหม
คือตอนเนี้ยไม่ได้เรียนวิทย์คณิตเลย
เออเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ได้เรียนเหมือนกัน
get ปะ คือแต่จริงๆเราต้องเก็บเครดิตให้หมดก่อน เครดิตของเขาสิบเครดิตป่ะถึงจะไม่เรียนตัว
อ่ะอันนี้อาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าคนละโรงเรียนว่าเราจะ
วิชานั้นได้ อยู่เยียสิบสามแล้วคือเขาให้เลือกห้าวิชา คือเราจะเลือกอะไรก็ได้อะแล้วแต่เราเลยอะมันไม่ มันไม่ได้แบบบังคับเหมือนที่ประเทศไทยว่าเออเราจะต้องเรียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เออแต่ที่นี่มันก็ดีอะ
เออมันก็ได้อยู่แล้วนะ
ที่นี่ดีกว่าเยอะอะถ้าในด้านการศึกษานะ แต่ว่าถ้าแบบด้านเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันแพงอะทุกคนต้องเข้าใจก่อนอะแต่ว่าถ้ามาอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่ใช้เงินที่นี่อะคือมันขึ้นอยู่กับค่าครองชีพด้วยเว้ยคือถ้าเป็นคนที่นี่อะเขาก็จะไม่คิดว่ามันแพงอะเพราะว่าเขาทำงานแล้วมันก็ได้เงินเยอะไงเข้าใจปะ
เออ อืมเออจริง แต่ว่าที่เนี่ยทำงานพาร์ทไทม์อะ
ทุกคนชั่วโมงละสี่ร้อยไทยนะชั่วโมงละนะไม่ใช่วันละนะชั่วโมงละ
เออ แต่ที่ไทยได้วันละ
วันละสามร้อยใช่ไหม
สามร้อยก็ make sense อยู่ ถ้าของแพงแล้วแต่ได้เงินดีอ่ะ
อ่ะคุณอยู่ในใจกลางเมืองไหม
ไม่ ห่างกับที่นี่ถ้านั่งรถบัสก็ประมาณสี่สิบห้านาทีถึงห้าสิบนาทีประมาณนี้ ก็ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้น
ก็คือไม่ได้อยู่ในใจกลางเมืองคือเราอ่ะให้ทุกคนอ่ะมาฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยที่ไม่ใช่เราว่าแบบมันเป็นยังไง
จริง
เพราะอ่ะทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเราอวยไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ๋อแล้วเยียสิบสาม แล้วเยียสิบสามมันจะมีคาบที่เรียกว่า study
อ่ะเหมือนกันอันนี้มีเหมือนกัน
คาบที่แบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยอะมันเหมือนเป็นคาบ free time ของเราอะ
ใช่เพราะว่าเหมือนของที่โรงเรียนเราเรามีคาบนี้ใช่ไหม
เออ
study ก็คือเราสามารถกลับบ้านได้เลยเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ใช่ใช่
ใช่คือเป็น study จริงดีมากทุกคนโอเค
โคตรดี บ๊ายบายน้อง
ยัง ยังไม่พูดอะไรเลย
กดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ยัง โอเคโอเคคือทุกคนอ่านี่ก็เกือบจะสี่โมงนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวก็เราจะนั่งรถไฟกลับบ้านก็เหมือนกับที่มาตอนเช้าก็โอเคเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วขอให้ขอให้ทำไมวะขอให้ใครวะเออนั่นแหละเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง
คอมเมนต์ด้วยนะคะ
แล้วก็คอมเมนต์
ถ้าใครอยากให้แบมมาออกช่องเราอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ข้างล่างนะ แฟนคลับแบมนะ <laughs> โอเค บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายแบม
บ๊ายบาย
หยุดทำเสียงสองได้ไหม
บ๊ายบา
ปิดกล้องแล้วปิดกล้องปิดกล้อง ปิดกล้อง
ย
Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh.